สวัสดีค่ะ มื้อนี้เมนูง่ายๆเลยเนาะค่ะ เห็ดหอม เรามีเห็ดหอมเหลืออยู่นะคะ เราสิเฮ็ดไข่ตุ๋นเห็ดหอม เห็ดหอมสองดอก ไข่ก็สิใส่แค่สองใบเด้อค่ะเราสิตุ๋นถ้วยน้อยๆเนาะ แล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะว่าสะดวกสิหั่นแบบใดเนาะ นี่เราแบบนี้ เราสะดวกแบบนี้เราก็หั่นแบบนี้เลยจ้ะ หั่นบางๆก็ได้เลยจ้ะ ไข่ไก่เด้อค่ะ ไข่ไก่ ไข่ไก่ เราเติมน้ำไปน้อยหนึ่ง ปรุงรสเด้อค่ะ แล้วแต่ว่าไผสิปรุงด้วยหยังเนาะ แต่ว่าเราสิปรุงด้วยน้ำปลานิดหน่อย นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม สิได้หอมตื่มกัน ตัดน้ำตาลมาค่ะ ไปนิดหน่อย นิดเดียวจริงๆเด้อค่ะ จากนั้นก็ตีเลยจ้า กรองใส่นี้เลยจ้ะ เห็ดหอมแบบเยอะเลยค่ะ เราใส่หมดเลยก็ได้เนาะ เห็ดหอมเราแบบเยอะอีหลีเด้อค่ะ หอมมาเต็มจ้ะ เห็ดหอมมาเต็ม ซึ่งเราเริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ เราก็เอาไข่ตุ๋นของเราลงไปวาง แล้วเราก็สินึ่งประมาณ 10 นาทีเนาะค่ะ ตุ๋นเห็ดหอม บ่แม่นเห็ดหอมไข่ตุ๋นค่ะ ตุ๋นเห็ดหอมค่ะพี่น้อง ตักลงไปมีแต่เห็ดหอม แล้วเราสิมาซิมรสชาติเบิ่งเนาะจ้ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เป่าก่อน ดีจ้ะ ไข่ตุ๋นเครื่องเต็มๆเนาะ นี่เห็ดหอมเต็มๆเลยจ้ะ เบิ่งนะ ตักลงไปหม่องใดก็ นี่จ้ะ เห็ดหอมคำโตๆเลย เบิ่งแหน่ มีแต่เห็ดหอมจ้ะพี่น้อง